ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับจะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยครับรู้จักร้านที่เราแนะนำแล้วมาอุดหนุนเขาได้เลยนะครับผมวันนี้ผมจะแนะนำร้านนี้เลยครับ
ตีตาย
Menya Itto Bangkok นะครับร้านเขาตั้งอยู่ที่เกสรวิลเลจชั้นสามนั่นเองครับเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มเลยนะครับ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านราเมงต้นตำรับแท้จากญี่ปุ่นเลยครับร้านเด็ดเจ้าดังที่ใครไปที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยจะต้องไปลองกันให้ได้สักครั้งครับแต่ว่าตอนนี้ครับไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็สามารถฟินได้ครับกับความอร่อยแบบต้นตำรับแท้ๆส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นสู่ที่นี่เลยครับโดยวัตถุดิบของทางร้านนะฮะก็จะใช้มาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเลยครับส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
มารู้จักกับเมนูแรกของเขาเลยครับเมนูเกี๊ยวซ่า signature นะครับผม
นี่เลยฮะเป็นเมนูที่ได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากเสี่ยวหลงเปานั่นเองนะฮะโดยด้านในเนี่ยจะมีไส้หมูครับกะหล่ำปีฮะจะมีความกรอบนุ่มสูตรพิเศษที่ทางร้านเนี่ยทำเองทุกขั้นตอนนั่นเองครับ ตัวแป้งที่เขาบอกว่ามีความเป็นเสี่ยวหลงเปานี่ก็คือทำมาได้ใกล้เคียงมากๆเลย
มันบางแล้วก็กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ด้านล่างเนี่ยจะกรอบมากส่วนด้านบนเนี่ยจะมีความนุ่มที่ไม่เหมือนแป้งเกี๊ยวอ่ะ
มีความจุ้ยซี่มากกว่าเกี๊ยวซ่าทั่วไป
เกี๊ยวซ่าธรรมดาใช่ก็คือมีความเป็นเสี่ยวหลงเปาในเกี๊ยวซ่า signature ของเขานี่แหละ
ก็เรียกได้ว่าเป็น appetizer เมนูกินทานเล่นนะครับของที่ร้านนี้มาแล้วควรจะสั่งอย่างยิ่งเลยนะครับผม
เมนูต่อไปเลยฮะนี่ฮะชาชู rice with truffle นั่นเองครับนี่
นี่นะ
มี truffle paste มาด้วย โอ้ยกินเปล่าๆเลยเหรอมันจะมันจะหนักนะ
โอ้โห หอม
เขาให้คลุกเขานะมันจะหนักนะ
หอมหอมหอม
ในนี้เนี่ยก็จะมีข้าวญี่ปุ่นครับกับชาชูผัดเนยเคี่ยวซอสเทริยากิสูตรพิเศษของทางร้านครับเป็นข้าวชาชูเสิร์ฟพร้อมกับ white truffle oil ครับแล้วก็ porcini truffle duxelles ครับผม วัตถุดิบทุกอย่างในนี้ชมเลยว่าดีหมด
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตัวชาชูนะครับชาชูปกติเราทานเป็นแบบแผ่นบางอันนี้เราได้ทานแบบรูปใหม่ก็
เป็นลูกเต๋า
ใช่ก็ถือว่าเพิ่มอรรถรสไปอีกแบบแล้วก็ซอสเทริยากิที่ถ้าคุณอยากลองทานแบบ original เทริยากิ Japanese จริงๆจะเป็นยังไงคุณต้องมาทานที่นี่
อืม ที่สำคัญครับผมเชื่อเลยว่าทำไมร้านนี้ขายดีที่ญี่ปุ่นมากรสชาติทุกอย่างพิถีพิถันมาก
ใช่
เด็ดมากครับท่านผู้ชมครับ
ต่อมาครับเป็น signature เมนูครับชาชูอิโตะซึเคเมนครับนี่เลย
นี่
เป็นราเมงเส้นหนาหนึบครับแบบเย็นผลิตสดใหม่ทุกวันนะฮะจากแป้งญี่ปุ่นครับจุ่มในซุปน้ำร้อนนะครับเข้มข้นกลมกล่อมที่ผ่านการเคี่ยวจากไก่ที่เลี้ยงอย่างมีคุณภาพนั่นเองนะฮะ อืมเส้นดีมากเลย
สุดยอดไหม
ชีวิตนี้ได้กินเส้นแบบนี้น้อยมากเลยนะตัวเส้นเนี่ยแค่กินเปล่าๆก็จะมีรสชาติซุปเองเนี่ยก็มีความเข้มข้นที่ชัดเจนมากๆเลย
เส้นดีแล้วก็เป็นเส้นเอกลักษณ์ของเขาเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะตัวซอสตัวนี้ปกติเขาทำมาถ้าราเมงอ่ะเขาทำแบบเชงเชงอันนี้เขาทำแบบให้มันแบบมี
อืม
body นิดนึง
อืม
เวลาเราจุ่มเส้นลงไปแล้วเอาขึ้นมาเนี่ยตัวน้ำซุปมันต้องติดเส้นเนี่ยนี่ทำได้ดีมากเลยฝากไว้เลยนะครับบอกเลยว่านี่ผ่านไปแค่สามเมนูเท่านั้นเองโอ้โหบอกเลยว่าทุกอย่างของที่นี่วัตถุดิบของเขาดีจริงๆและยิ่งไปกว่านั้นครับเรามีโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะฮะเมื่อมาทานที่ร้านนี้นะครับและแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World อิ่มอร่อยครับกับราเมงสองชามนะฮะรับฟรีทันทีครับเกี๊ยวซ่าไปเลยนะฮะหรือของหวานสุดพิเศษแบบฟรีๆไปเลยครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกหกนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ย มาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้นะครับพ่อลูกเล่งหงครับพามาครับร้าน
ตีตาย
Menya Itto Bangkok นะครับตั้งอยู่ที่เกสรวิลเลจชั้นสามครับเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะครับต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ที่โตเกียวนี่โด่งดังมากๆแต่วันนี้เราแนะนำคุณแล้วนะคุณรู้แล้วไม่ต้องไปโตเกียวแล้วครับมาที่นี่อิ่มอร่อยได้เลย
ครับผมเพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเลยเอ้ามานี่ต้องสั่งอะไรเฮีย
นี่ครับมาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูโชยุราเมงมากินครับผม
นี่เลยครับ
เป็นราเมงสไตล์โตเกียวนะครับปรุงรสโดยโชยุที่ผ่านการบ่มในถังไม้เนี่ย
อืม
หมักแบบดั้งเดิมเลยนะครับ
ว้าว
เป็นราเมนเส้นนุ่มนะครับในน้ำซุปที่เคี่ยวมาจากหอยญี่ปุ่น
วู้ โอ้
ปลาแห้งญี่ปุ่น
โอ้โอ้
สาหร่ายไก่
โอ้ โอ้
แล้วก็เห็ดพอชินี่นั่นเองครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าอัดของแพงอยู่ในนี้หมดเลย
ดูดซูด ซูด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  เป็นไง แจม
อืม
แจมเวอร์ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเด็ดที่เส้น เส้นนี่นะครับเป็นราเมงเส้นสดตีสดสดเลย
อืม
กลิ่นหอมนุ่ม
อืม
ทานแล้วหยุดไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมให้ก็คือว่าตัวโชยุที่ผ่านการบ่มในถังไม้หมักแบบดั้งเดิม
อืม
จะมีรสชาติที่เข้มข้นมากคนไทยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเข้มข้นมากเกินไปแต่อยากจะบอกว่าจริงๆนะราเมนจริงๆอ่ะเขากินรสชาติแบบนี้กันอยู่แล้วเพื่อที่จะดึงรสชาติความอร่อยออกมานั่นเองนะบะ
อืม
บอกเลยวันนี้มีความสุขมาก
บอกเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามาที่ร้านแห่งนี้นะครับต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
กับเมนูโชยุราเมงของร้าน Menya Itto นะครับตั้งอยู่ที่เกสรวิลเลจชั้นสามครับผม
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับ มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการด้วย เมื่อมาทานที่ร้านแห่งนี้และแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์นะครับ อิ่มอร่อยกับราเมงสองชาม คุณจะรับฟรีทันที เกี๊ยวซ่า หรือของหวานสุดพิเศษของทางร้านไปเลยครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ครับ
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล้งผมขอมอบให้เลยครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลครับสามารถซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปแผนกชากาแฟสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ แอดครับ แอท เฮอร์เบอร์เฮาส์ และช่องทางใหม่ของเราครับ TikTok Herbal House
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มนะฮะ น้ำปลาร้าอารมณ์ดีของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานี่เอง หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยครับ
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล่งผมขอมอบให้เลยครับป้ายร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ